ค่ะชอบถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด subscribe ให้กับช่องของอ้อยด้วยนะคะ ชื่อช่องว่า Lucky D Taylor นะคะ เป็นช่องที่จะนำเอาสาระความรู้และประสบการณ์โดยตรงจากอ้อยเอง รับรองว่าจะเป็นความรู้ให้กับทุกคนนำไปใช้ได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Lucky D Taylor วันนี้นะคะ
Is that filming now?
อ้อยจะนำเสนอ โหวันนี้สามีนะคะ
Get ready to right look. Oh, what's in there?
เซอร์ไพ รส์ค่ะ ของขวัญวันเกิดนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าโหไม่น่า เชื่อว่าจะได้ของขวัญชิ้นนี้จากคุณสามีค่ะ
But what's in there in it?
เพราะว่า อ่า สามีนี่ประมาณว่าค่อนข้างต่อต้านไม่ชอบ
Let this no this one first.
ของ แบรนด์เนมที่ราคาแพง นะคะซึ่งวันนี้
No, leave it.
อ่าปีนี้นะคะอายุครบ
Gotta leave it. No,
สี่สิบ ปีนะคะแฟนก็เลยเซอร์ไพรส์นะคะ
do the card first. You didn't hold up the present though.
ซึ่ง อ่าจริงๆแล้วอาจจะเซอร์ไพรส์
Oh.
ตอน ปาร์ตี้วันเกิดนะคะ
Filming now.
ให้เปิดของขวัญต่อหน้า
I don't know, it's sometimes.
เพื่อนๆนะคะ เผอิญว่าโควิดนะคะ ก็เลยไม่ได้จัดตามเป้าหมาย อ่า ตอนนี้เปิดกล่องของขวัญแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ คืออะไรเอ่ย
That's in him.
Why you have to wrap this? That you wrap or they wrap from?
We've opened it.
What
I want. I
Oh.
Beautiful.
Wow.
What the heck? Look at this big bag. Look at this big bag.
That quite surprise.
Look at this big bag, Mom.
That big bag, isn't it?
Yeah, so big. There's nothing. I wanna play that one.
Ooh. <laughs> Thank you.
I wanna play that one.
Beautiful.
Going really high school now.
Thank you. Thank you. Beautiful.
Why you need to Daddy with your red sweater.
สรุปแล้วสามีเซอร์ไพรส์กระเป๋าหลุยส์วิกตองค่ะ ก็ถูกใจมากๆนะคะ พอดีว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปดูในเว็บไซต์แล้วก็โชว์ให้แฟนดูว่าเอ้ยชอบกระเป๋าอันนั้นนี้ แฟนก็แบบว่าอุ้ยไม่ซื้อหรอกมันแพงอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ไม่คิดนะเนาะคาดไม่ถึงว่าจะสั่งมาเซอร์ไพรส์นะคะ ก็ถูกใจมากๆเลยจริงๆเนี่ยแฟนเขาอยากให้เราเปิดต่อหน้าวันเกิด เอ้ยเปิดต่อหน้าเพื่อนๆที่จะมาปาร์ตี้วันเกิด เผอิญว่าไม่ได้จัดในวันที่ตั้งใจไว้ พอดีว่าอ่าเกี่ยวกับโควิดนะคะ ก็เลยไม่ได้เปิดในงานวันเกิดอ่าพอดีว่าแฟนเนี่ยเขาสั่งทำเค้กเป็นกระเป๋าหลุยส์วิกตองอ่าคือไหมคะเนี่ยโหทำได้เหมือนมากๆเลยนะคะอ่าก็ขอบคุณแฟนมากๆเลยที่สั่งกระเป๋ามาถูกใจนี่ก็อ่าก็หวังว่าทุกคนนะคะจะเพลิดเพลินไปกับคลิปวิดีโอนี้ก็นำความสุขมาแบ่งปันกับอ่าทุกคนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะ จะนำเสนอนะคะ บรรยากาศงานปาร์ตี้นะคะว่าสนุกสนานแค่ไหนนะคะ โหรับรองได้เลยว่าสนุกมากๆ ไม่ควรพลาดคลิปวิดีโอหน้า ยังไงคลิปนี้ติชมเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย